คุณทศน ทศนตาครับ ทำไงจะนอนเช้าๆครับผมนอนไม่หลับเลย ตีหนึ่งตีสามเฉลย โอ้ยทำอะไรกัน นะมันมากไปหรือเปล่า นะ บิดอนบารดาไม่เตือนไม่ ไม่ไม่ ไม่ต่อว่าเหรอ นะ เล่นมากเกินไปหรือเปล่า ระวังนะวัยขนาดนี้ ยังยังเป็นอย่างนี้นะฮะอายุมากขึ้นแย่นะ เพราะฉะนั้นเรื่องนอนนี่ขอให้ นอนให้ได้เร็วๆหน่อยนะครับอ้าวลุงจะช่วย โอเคนะช่วยนะนะ ก่อนอื่นเอาอะไรมาเสียบหูให้เรียบร้อยนี่นี่แบบนี้แบบนี้นะเสียบไว้ ว่ากันแล้วก็ ลืมอากาศเข้าไป นะภาษาลุงเนี่ยลืมอากาศแค่นี้มันก็ผิดโลกอยู่แล้ว แล้วยังดมอากาศอีกสูดอากาศเข้าไปจมูกเปิดกันนานๆ กั้นนานๆนะย้ำนานๆอึดไว้ทนไว้ กั้นอึดไว้ ทนไม่ไหวค่อย ออกมาแบบซุปเปอร์ชาร์จหน่อยเนี่ย หายใจแบบยาวๆอย่างเงี้ยเหมือนนกบินนี่ ขนลุกชูชา อะไรมันเกิดขึ้น พละกำลังร่างกายมันเกิดขึ้นมาในตัวเอง ผลมันคือจะเบาหัวเบาตัวและหายใจโล่ง โอเคไหม ว่าแล้วดีไม่ดีทำเดี๋ยวนี้ ง่วงเดี๋ยวนี้ด้วยลองสิครับ หลับให้สบายเลยครับผม และแล้ว เชื่อขนมแม่ยายกินได้เลยครับจะหลับได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ขอให้ฟังเสียงลุงมันเข้ารูหูให้ได้เป็นหลัก มันจะเบาหัว แล้วก็จะหลับง่ายโอเคนะตื่นตามสบาย ตื่นตามสบายนะตรงต่อเวลานะก็ดีครับพอลดได้ก็ลดนะเกมแต่ไม่ถึงกับเลิกหรอก ลดสักหน่อยนึงโอเคนะจบข่าวครับ